สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะ เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนมาใช้การแก้โจทย์ปัญหา การบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับเศษส่วนกันค่ะ โดยเรามีจุดประสงค์ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันได้นะคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนการหาผลบวกและการหาผลลบเศษส่วนกันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์เศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนลองช่วยครูหาคำตอบสิคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วหรือยังเอ่ย เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าเศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ3บวกเศษ4ส่วนคือ8คงเดิม ผลบวกที่ได้คือเศษ7ส่วน8ดังนั้นเศษ3ส่วน8บวกด้วยเศษ4ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน8ค่ะ แล้วโจทย์ข้อนี้ล่ะคะ เศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูพร้อมๆกันค่ะเรามาดูกันเลยนะคะนักเรียน เราสามารถหาผลลบของเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8ได้อย่างไรคะ เราสามารถหาผลลบได้โดยการนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ว่าเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเศษ7ลบด้วยเศษ2ส่วนด้วย8ค่ะนักเรียน ผลลบที่ได้คือเศษ5ส่วน8ดังนั้นเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเศษ5ส่วน8ค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน แม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษ6ส่วน8ลิตร และน้ำแดงเศษ1ส่วน8ลิตร แม่ได้นมเย็นกี่ลิตรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ได้นมเย็นกี่ลิตร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ แม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษ6/8ลิตร และน้ำแดงเศษ1/8ลิตรใช่ไหมคะ เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้โดยการแบ่งรูปสี่เหลี่ยม1หน่วย ออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ เราต้องแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เนื่องจาก ตัวตั้งและตัวบวกของเรามีส่วนเป็น8นะคะนักเรียน เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เราจะแสดงผสมนมเศษ6/8ลิตรได้อย่างไรคะ เราแสดงได้โดยการระบายสี6ส่วนจากทั้งหมด8ส่วน และเราจะเพิ่มน้ำแดงอีกเศษ1/8ลิตรได้อย่างไรคะ เราเพิ่มได้โดยการระบายสีเพิ่มอีก1ส่วนจากทั้งหมด8ส่วนเพื่อแสดงเศษ1/8ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้โดยการนำเศษ6/8บวกด้วยเศษ1/8ดังนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือเศษ6/8บวกด้วยเศษ1/8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูการเขียนแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน วิธีทำนมเศษ6/8ลิตร ผสมน้ำแดงเศษ1/8ลิตร เราจะได้นมเย็นเศษ6/8บวกเศษ1/8หาผลบวกได้โดยการนำเศษ6บวกกับเศษ1จะได้เศษ7ตัวส่วนคือ8คงเดิม ดังนั้นเราจะได้นมเย็นคือเศษ7/8ลิตรใช่ไหมคะนักเรียน แล้วเราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่า แม่ได้นมเย็นเศษ7/8ลิตรค่ะ แล้วคำตอบที่เราได้ว่า แม่ได้นมเย็นเศษ7/8ลิตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะนักเรียน เรามาลองพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากนมเย็นที่แม่ทำได้คือเศษ7/8ลิตร มากกว่านมที่แม่ผสมไปคือเศษ6/8ลิตร ดังนั้นเศษ7/8เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ป้ามีริบบิ้นยาว1เมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7/10เมตร เหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือ เหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ป้ามีริบบิ้นยาว1เมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร แล้วริบบิ้น1เมตรที่ป้ามี เราจะต้องแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราจะแบ่งริบบิ้น1เมตรเป็น10ส่วนเท่าๆกัน เนื่องจากป้าจะต้องนำไปตัดทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร ซึ่งเราจะได้ว่าริบบิ้นยาว1เมตร หรือเศษ10ส่วน10เมตรค่ะ เราสามารถเขียนแสดงแนวคิดได้โดย แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น10ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี10ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน เพื่อแสดงเศษ10ส่วน10เมตร และเราจะต้องนำออก7ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน คือกากบาทออกเศษ7ส่วน10ค่ะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้โดยนำเศษ10ส่วน10ลบด้วยเศษ7ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ป้ามีริบบิ้น1เมตรหรือเศษ10ส่วน10เมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร เหลือริบบิ้นเศษ10ส่วน10ลบด้วยเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ3ส่วน10เมตร เราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษ3ส่วน10เมตร แล้วคำตอบที่เราได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษ3ส่วน10เมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากเรานำริบบิ้นที่เหลือเศษ3ส่วน10เมตร รวมกับริบบิ้นที่ใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร จะเท่ากับเศษ10ส่วน10เมตร หรือเท่ากับ1เมตร ดังนั้นเศษ3ส่วน10เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ออมสินเดินทางเป็นระยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินทางเป็นระยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินทางได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือ แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ออมสินเดินได้ระยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินเป็นระยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร เราจะมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดกันนะคะนักเรียน โดยเริ่มจาก ระยะทางที่ออมสินเดินได้ เราจะแบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นระบายสี 2 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วน เพื่อแสดงเศษ2ส่วน 10 และระยะทางที่แก้วตาเดินได้คือเศษ5ส่วน 10 ดังนั้นเราจะต้องระบายสี 5 ส่วนจากทั้งหมด 10 ส่วนค่ะ เราจากแผนภาพนะคะ เราจะหาว่าแก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเท่าไหร่ คือเราต้องหาส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้โดยการนำระยะทางที่แก้วตาเดินได้ ลบด้วยระยะทางที่ออมสินเดินได้ค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ เศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ2ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะนักเรียน แก้วตาเดินเป็นระยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร ออมสินเดินเป็นระยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร หาคำตอบได้โดยการนำเศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ2ส่วน10ผลลบที่ได้คือเศษ3ส่วน10กิโลเมตร ดังนั้นเราจะได้ว่าแก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินเศษ3ส่วน10กิโลเมตร คำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากถ้านำระยะทางที่ออมสินเดินได้เศษ2ส่วน10กิโลเมตร รวมกับระยะทางที่แก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเศษ3ส่วน10กิโลเมตรจะเท่ากับเศษ5ส่วน10กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่แก้วตาเดินได้ ดังนั้นเศษ3ส่วน10เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน สุดท้ายแล้วเราจะต้องตรวจสอบคำตอบ อาจจะตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือตรวจสอบความถูกต้องก็ได้ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้ว่าการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบและตรวจสอบคำตอบค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการแก้โจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับเศษส่วนไปแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ